ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการซุ่มพัฒนาและทดสอบเครื่องยนต์ V4 สูบใหม่ เพื่อลงแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกในรายการ MotoGP ปี 2027 ตลอดช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา สื่อมวลชนของยุโรปหลายสำนักได้รายงานข่าวไปในทิศทางเดียวกันครับว่า Yamaha ได้ทำการทดสอบรถแข่งเครื่องยนต์ V4 สูบใหม่ เมื่อวันที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2567 ภายหลังการแข่งขัน MotoGP 2024 สนาม 13 ที่มิซาโนเซอร์กิต ประเทศอิตาลีได้จบลงโดยเว็บไซต์ autosport.com รายงานข่าวว่าทีมแข่ง Yamaha MotoGP ได้มีการ confirm และยืนยันกับทาง Autosport ที่สนามมิซาโนวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาว่า ไม่ใช่แค่เพียงกำลังพัฒนา แต่การทดสอบครั้งนี้กำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการผลิต เราน่าจะได้เห็นเครื่องยนต์ชุดใหม่ แบบ V4 สูบ 1,000 ซีซี ก่อนการแข่งขันปี 2027 นั่นก็หมายความว่าในปี 2025 คือปีหน้า หรืออย่างช้าปี 2026 Yamaha จะใช้รถแข่งเครื่องยนต์ V4 สูบ ลงทำการแข่งขันก่อนหน้ากติกาใหม่ของปี 2027 ที่จะมีการลดขนาดของเครื่องยนต์ลงไปจาก 1,000 ซีซี เหลือ 850 ซีซี โดย Yamaha ต้องการทดสอบเครื่องยนต์ V4 สูบใหม่กับการแข่งขันจริง 2 ปี เพื่อทำการปรับปรุงประสิทธิภาพให้ได้มากสูงสุดก่อนเริ่มกติกาใหม่ในปี 2027 นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้ Yamaha ได้มีการจ้างลูก้า มาโมลินีในปี 2022 วิศวกรหัวหน้าแผนกเครื่องยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ของทีมฟอร์มูล่าวันเฟอร์รารี่และโตโยต้ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับทีมแข่งของ Yamaha MotoGP ซึ่งเขาได้มีการแนะนำให้ปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น V4 สูบ ซึ่งตัวเขาเองก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาเครื่องยนต์ของ Aprilia โดยเฉพาะชุดส่งกำลังเพื่อเค้นประสิทธิภาพออกมาได้อย่างสูงสุด จนส่งผลให้ Aprilia โดดเด่นขึ้นมากับการแข่งขัน MotoGP ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้ นอกจากนี้แล้วทาง Yamaha MotoGP ได้มีการจ้าง แม็กซ์ บาโตลินี ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิค มือขวาของจีจี้บอสใหญ่ทีมดูคาติ มาเป็นหัวหน้าฝ่ายเทคนิค ก็จะเห็นได้ว่า Yamaha มีการปรับเปลี่ยน แนวคิดในการพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ ซึ่งปัจจุบันนี้ Yamaha เป็นเพียงค่ายเดียวที่ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียงแบบ Cross Plane Crankshaft 4 ลงทำการแข่งขันสู้กับ Ducati KTM Aprilia และ Honda ทั้ง 4 ค่ายใช้เครื่องยนต์แบบ V4 สูบทั้งนั้น มาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่า Yamaha กำลังตามหลังคู่แข่งขันทุกค่าย กับการพัฒนาเครื่องยนต์ V4 สูบใหม่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ย้อนหลังกลับไป 40 ปีที่แล้ว Yamaha เป็นรถมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นค่ายแรก ที่สามารถคว้าแชมป์โลกเวิลด์กรังปรี 500 ซีซีมาครองได้ในปี 1975 ด้วยฝีมือของเกียโคโม อากอสตินี กับรถแข่ง YZR 500 4 สูบเรียง 500 ซีซี แบบ 2 จังหวะ จากนั้นในปี 1981 Yamaha ก็มีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ จาก 4 สูบเรียงเป็นแบบ Square Flow และในปี 1982 Yamaha เป็นค่ายแรกที่พัฒนารถแข่ง YZR 500 ด้วยเครื่องยนต์ V4 สูบ ย้ำนะครับว่า Yamaha เป็นค่ายแรกที่พัฒนาเครื่องยนต์ V4 สูบกับรถแข่ง 500 ซีซีชิงแชมป์โลกในปี 1982 และก็สามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้ในปี 1984 ด้วยฝีมือของเอ็ดดี้ ลอสัน จนถึงปี 2002 ทีมแข่ง Yamaha ได้ปรับเปลี่ยนรถแข่งใหม่ ตามกติกาของ MotoGP ด้วยรถแข่ง YZR-M1 เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 990 ซีซี จนมาถึงวันนี้กำลังจะกลับไปใช้เครื่องยนต์ V4 สูบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ประการใด เพียงแต่ว่าช่วงเวลาแต่ละยุคแต่ละสมัย ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยี มาลุ้นกันดูครับว่า Yamaha จะเร่งการเปิดตัวรถแข่งใหม่ ได้ทันกับการแข่งขัน MotoGP 2025 ในปีหน้าหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ